สวัสดีครับทุกท่านครับมาติดตาม การแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บาร์โมเดลกับคุณครู Sayam Budsree กันนะครับ ข้อนี้ถามว่า แม่แบ่งที่นาให้ลูกสองคน คนแรกได้รับสองส่วนห้าของที่มีอยู่ คนที่สองได้น้อยกว่าคนแรกห้าไร่ ปรากฏว่าแม่ยังเหลือที่นาอยู่อีกสิบห้าไร่ จงหาว่าเดิมแม่มีที่นากี่ไร่ เป็นโจทย์สมการม หนึ่ง มสองนะครับ โจทย์ข้อนี้ถ้าใช้บาร์โมเดลช่วยในการคำนวณก็จะหาคำตอบได้โดยง่าย จากโจทย์ คนแรกได้รับสองส่วนห้าของที่มีอยู่ ก็แสดงว่าต้องแบ่งนาของแม่ออกเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน คนแรกได้รับไปสองส่วนห้า ก็สีแดงๆนี่ครับ สองส่วนห้านะครับ คนที่สองได้น้อยกว่าคนแรกห้าไร่ ก็แสดงว่าไม่ถึงสองส่วน ขาดสองส่วนไปอยู่ ห้าไร่ ปรากฏว่าแม่ยังเหลือที่นาอยู่อีกสิบห้าไร่ ก็เหลือสีเขียวนะครับกับสีเหลืองๆส่วนห้าไร่ นั่นก็แสดงว่า สีเขียวๆหนึ่งส่วนเนี่ย คิดเป็น สิบไร่ ดังนั้น ทุกส่วนก็ต้อง สิบไร่ทั้งหมดเลยนะครับส่วนละสิบไร่ จงหาว่าเดิมแม่มีที่นากี่ไร่ก็ไม่ยากนะครับห้าส่วนส่วนละสิบไร่ก็เป็นห้าสิบไร่นะครับข้อนี้ตอบว่าเดิมแม่มีที่นาห้าสิบไร่ ถ้าใช้บาร์โมเดลจะมองเห็นภาพได้โดยง่ายแต่ถ้าใช้สมการก็จะยากกว่านี้สักเล็กน้อยนะครับ นี่เป็นแนวทางในการนำบาร์โมเดลมาช่วยในการคิดคำนวณโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์นะครับ ขอให้น้องๆ ฝึกบ่อยๆแล้วก็จะเก่งนะครับขอบคุณที่ติดตามชมพบกันครั้งต่อไปขอบคุณครับ